ความเห็นนะครับคุณผู้ชมก็ถ้าถามคนในพื้นที่เนี่ยเสียงก็ยังแตกกันอยู่นะ
ก็ตอนแรกจะให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์แต่กลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ด้านมืดซะนั้นฝรั่งก็บอกว่าอันนี้ฆ่าคนตายได้นะฆาตกรรมหมู่ได้เหมือนกันเอากลายเป็นงั้นไปนะครับพักครู่เดียวช่วงหน้าฆ่าอีกแล้วโจอุบลคนโหดเหี้ยมอำมหิตนะฮะโจอุบลรุมฆ่าทหารพรานสุดสถานรัวแทงยับดับสยองฉลองปีใหม่
ปีใหม่นี้แอฟเป็นกำลังใจให้ทุกการเริ่มต้นนะคะ
ให้แบรนด์แทนใจลดสูงสุด 29% ถึง 9 มกราคม 2567
ว้าว Perfect Smile ก้นแห้งสบาย
ใหม่ Premium M Perfect Dry ซึมซับทันที เพราะมีแผ่น Speed X Dry
ก้นแห้งสบาย
มามีโปโกะแห้งสบายในซึม
ใหม่ Premium M Perfect Dry
กันแดดเนื้อบางเบา แต่ช่วยปกป้องสูงสุดเหรอ
ต้อง L'Oreal Paris UV Defender Invisible Fluid บางเบา 20 เท่า รู้สึกเหมือนล่องหน SPF 50 บวกช่วยปกป้องขั้นสุด กันน้ำ ทนเหงื่อ UV Defender Invisible Fluid ใหม่แบบซองลองเลย
เพราะเราคู่ควร
การเสียวฟันนะคะจะเกิดขึ้นร่วมกับปัญหาสุขภาพเหงือกและเมื่ออายุมากขึ้นค่ะ ปัญหาทั้งสองจะรุนแรงขึ้น จึงควรได้รับการดูแลเป็นพิเศษ ดิฉันแนะนำ Sensodyne Sensitivity and Gum สูตรใหม่ ช่วยดูแล 2 ปัญหาได้ในหลอดเดียว ด้วยเทคโนโลยีไมโครโฟมที่จะช่วยทำความสะอาดได้ลึกถึงร่องเหงือก ช่วยลดการเสียวฟันและดูแลเหงือกได้ดียิ่งขึ้น เห็นผลได้ใน 2 สัปดาห์
ช่วยลดเสียวฟันได้จริงค่ะ
Sensodyne Sensitivity and Gum
ฝันอยากตื่นมาผมสวยแต่ต้องสลาย เพราะผมเสียเปราะขาดร่วง ใช้แพนทีนสูตรผสานไมโครโปรวิตามิน ช่วยฟื้นบำรุงผมเสียเปราะขาดร่วงถึง 10 เท่า ผมแพนทีนสวยได้ไม่หงอโชค
ปีใหม่นี้แอฟเป็นกำลังใจให้ทุกการเริ่มต้นนะคะ
ให้แบรนด์แทนใจลดสูงสุด 29% ถึง 9 มกราคม 2567
สนับสนุนโดยสาหร่ายเคลือบทอดกรอบสไตล์เกาหลี ว้าวบูก้าชิปทะลุกรอบความอร่อย สายไฟฟ้าฟูลเลอร์ สบู่เบนเน็ต CNE ผิวดูสว่างกระจ่างใสขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ยอดขายอันดับ1 8 ปีซ้อน
7:46 นาทีกลับมาช่วงนี้ไปดูความเถื่อนของโจเมืองอุบลกันหน่อยนะครับคุณผู้ชมไม่น่าเชื่อว่าเหตุการณ์แค่รถเฉี่ยวชนกันแล้วฝั่งของคู่กรณีคือฝั่งกลุ่มโจเนี่ยไม่ได้เป็นอะไรมากด้วยนะเข้าใจว่าน่าจะเคลียร์กันจบนะครับแต่ปรากฏว่ากลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ไปดักรอคู่กรณีซึ่งเป็นอาสาทหารพรานนะครับสุดท้ายเขาไม่พอใจที่โดนเฉี่ยวชนกระชาก